สวัสดีเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ชอบสะสมเหรียญที่ระลึกนะคะ มีที่เก็บเหรียญที่ระลึกกันหรือยังคะ เราชอบเก็บเหรียญสิบสองสีนะคะ เหรียญที่ระลึกนะ นี่แนะอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะซื้อที่เก็บเหรียญมาใส่เลยนะคะ อันนี้ที่เก็บเหรียญของเรา ยังไงตลับหนึ่งเก็บได้หนึ่งร้อยเหรียญเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นทุกช่องแล้วนะคะ ใส่ก็ง่ายไม่ยากเลย แกะก็ง่ายใส่ก็ง่ายนะคะนี่เนาะใส่เหรียญสิบที่ระลึกได้พอดีเลย ใส่เหรียญห้าก็ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจเนี่ยกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ
น้องอ่ะน้องอ่ะรู้ตัวไหมว่าน้องน่างามจับใจใครเห็นก็ต้องตะลึงไม่ว่าจะด้านหลัง ไม่ว่าจะด้านหน้า ไม่ว่าจะซ้ายหรือว่าจะขวามองดูเธอสวยจนหน้าถึงแม่เจ้าประคุณเอ๋ยทำไมไม่เคยเห็นที่น้อง